มือเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นเน้นเฟ้นแต่เมล็ดมันๆได้ลองแล้วจะไลค์เมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง 6.99 แสนบาท หรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาท พร้อมกับข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ พร้อมโครงการดีๆ You Drink Don't Drive ด้วยความห่วงใยภายใต้โครงการ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ สวัสดีครับ ขอเริ่มต้นคลิป 5 ทีปีศาจแดงวันนี้นะครับ ด้วยเสื้อโฉมใหม่นะครับของ Manchester United นะครับ เป็นชุดทีมเยือนหรือว่า Away Jersey นะครับ ประจำฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่า United กับชุดเยือนนะครับที่เป็นสีเขียวเข้มแบบนี้นะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่าเฉดสี Night Green เนี่ย ไม่ค่อยมีออกมาครับในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา ฉะนั้นผมว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก ๆ นะครับ ดีไซน์ที่ชอบนอกจากเฉดสีแล้วนะครับ ผมยังชอบลายทางตรงนี้ด้วย เพราะว่านี่เลยครับ เป็นลายทางของสีขาวนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ ตัดกันไปแบบนี้นะครับ แล้วทางผู้ออกแบบนะครับอินิโกเทอร์เนอร์เนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลมาว่าในส่วนของลายทางเนี่ยนะครับ มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์นะครับหรือว่าเอกลักษณ์ในการออกแบบเสื้อของ Manchester United ด้วยนะครับ ซึ่งก็มี 2 แบบด้วยกันนะครับ แบบ Player นะครับในราคา 4,600 บาทนะครับ แล้วก็ในเกรดของแฟนบอลนะครับในราคา 2,900 บาท จุดที่แตกต่าง นะครับที่เห็นกันได้ชัดก็คือในส่วนของสปอนเซอร์คาดหน้าอกนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบ Player นะครับก็จะเป็น TeamViewer ที่จะ สกรีนติดเข้าไปนะครับในตัวเสื้อเลยนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่เตะฟุตบอลอยู่แล้วนะครับก็จะทำให้เคลื่อนไหวคล่องตัวกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบของแฟนบอลนะครับก็จะเป็น flex ที่มีการ นี่เลยครับสกรีนลงไปแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมว่าถ้าเป็นแบบ flex ผมว่ามันก็ดู เก๋นะครับ ดูมีดีไซน์ดีเหมือนกัน ฉะนั้นในมุมผมนะครับผมรู้สึกว่าดูดีทั้ง 2 แบบนะครับ ใครที่ชอบในแบบของแฟนบอลนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้ราคาก็อยู่ที่ 2,900 บาทย้ำอีกครั้งนะครับ ส่วนถ้าเป็นแบบ player นะครับ 4,600 บาท แต่ว่ายืนยันนะครับ จากมุมผมนะ ผมรู้สึกว่าผมชอบเสื้อทีมเยือนตัวนี้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องสีมาก <laughs> นักออกแบบเขาบอกว่ามันแสดงให้เห็นถึงแบบภูมิประเทศของอังกฤษนะครับ เวลามองไปจากเครื่องบินนะครับ แล้วก็มองลงไปเนี่ย มันแสดงให้เห็นว่า เฮ้ยสีเขียวของต้นไม้ใบหญ้าของพื้นดินอะไรเงี้ยมันเหมือนกับแมนยูไนเต็ดใกล้ชิดกับธรรมชาติ แล้วก็อีกหนึ่ง ไอเดียนะครับที่เขาบอกมาก็คือว่า มันเหมือนกับการที่แฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับ ได้ไปเชียร์ทีมที่รักเดินทางไปทั่วโลก สีเขียวเนี่ยก็จะให้เห็นถึง โลกของเรานั่นเองนะครับการเชื่อมต่อกันระหว่างนักเตะแฟนบอลทั่วโลกแล้วการเดินทางไปลงเตะในที่ต่างๆอันนี้ก็เป็นไอเดียจากนักออกแบบนะครับแล้วก็ ย้ำครับฝากไป จัดมาเป็นเจ้าของสำหรับท่านใดที่สะดวกนะครับได้ที่ร้านอาริฟุตบอลทุกสาขาหรือว่าที่เว็บไซต์นะครับได้เช่นกันครับที่ www.arifootballstore.com ยังไงฝากเอาไว้ด้วยนะครับมาตามเนื้อหาอื่นกันต่อนะครับเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับที่เตรียมแยกร่างอุ่นเครื่อง2นัดในสัปดาห์นี้ครับและแฟนผีอย่าลืมนะครับปรับเวลากันใหม่นะฮะเราจะต้องดูบอลตอนเช้ากัน2เกมครับคือเช้าวันพุธที่26กรกฎาคมมาให้กำลังใจจอห์นนี่เอแวนส์ที่จะนำเหล่าดาวรุ่งของเราพบกับเร็กซ์แฮมนะครับเวลา 9:30 น.ต่อด้วยเกมใหญ่ครับของทีมชุดใหญ่ในเช้าวันพฤหัสที่27กรกฎาคมยูไนเต็ดจะลงพบกับเรอัลมาดริดนะครับเวลา 7:30 น.ครับ2เกมอิ่มๆฝากติดตามกันยาวๆนะครับและสำหรับบรรยากาศในแคมป์ที่สหรัฐอเมริกานะครับล่าสุดครับลอริสเวลครับผู้สื่อข่าว tier 1จาก The Athletic ก็ระบุว่าอองโตนี่มาเซียลกลับมาฝึกซ้อมแล้วนะครับหลังจากที่บาดเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงมาตั้งแต่ช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วนะครับสโมสรก็พยายามจะเร่งความฟิตน้องหมากอยู่นะฮะแต่ก็ต้องระวังอาการบาดเจ็บกำเริบด้วยซึ่งพูดถึงอาการบาดเจ็บแล้วเนี่ยก็ต้องขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับอามัดดิยาโลหลังจากที่อามัดเนี่ยได้รับบาดเจ็บบริเวณข้อเท้านะครับในเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดกับอาร์เซนอลครับแต่ว่าเจ้าตัวออกมายืนยันแล้วนะครับว่าไม่มีอะไรซีเรียสครับแล้วก็จะกลับมาได้ในเร็วนี้ยังไงแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับอามัดอีกแรงนะครับส่วนข่าวอื่นๆภายในสโมสรนะครับอย่างแรกเลยนะครับยินดีกับแดนกอร์แล้วก็รีสเบนเน็ตครับ2ดาวรุ่งของทีมที่ได้สัญญาฉบับใหม่ไปแล้วนะครับก็เนี่ยฟอร์มโดดเด่นมากในเกมอุ่นเครื่อง2เกมแรกกับลีดส์แล้วก็โอลิมปิกลียงนะครับแฟนๆเนี่ยชื่นชอบพลังงานพละกำลังแก้ press ได้รวดเร็วแล้วก็ไปกับบอลอย่างมั่นใจครับโดยที่กอร์เนี่ยค่อนข้างจะมีแนวโน้มที่ดีกับการเล่นให้กับทีมชุดใหญ่แต่ก็ต้องรอดูว่าเอริกเทนฮากจะตัดสินใจอย่างไรนะครับส่วนเบนเน็ตนะครับลงอุ่นเครื่องกับลีดส์ได้อย่างแข็งแกร่งครับแฟนๆบางคนชมว่าสไตล์การเล่นนะครับย้ำว่าสไตล์การเล่นนะฮะไม่ใช่ฝีเท้าในเวลานี้นะครับคล้ายกับเนมันยาวิดิชครับแต่ว่าล่าสุดเบนเน็ตเนี่ยโชคร้ายที่บาดเจ็บไปเดี๋ยวคงต้องมารอดูพัฒนาการกันต่อนะครับขณะที่ฟาคุนโดเปตรีนะครับปีกจอมพลิ้วที่แฟนๆชื่นชอบนะครับให้สัมภาษณ์ล่าสุดหลังเกมพบกับอาร์เซนอลว่าเขากำลังทำงานหนักในช่วงปรีซีซั่นแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาเนี่ยต้องการลงสนามด้วยครับและตัวเขาเองเนี่ยได้พูดคุยกับเอริกเทนฮากเกี่ยวกับการหาสโมสรใหม่จะทำให้เขาเนี่ยได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นดีลยืมตัวคือเข้าใจครับว่าแฟนๆส่วนมากเนี่ยไม่อยากให้ฟาคุนโดไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในรูปแบบของการยืมตัวที่จะทำให้ฟาคูเนี่ยได้โอกาสลงเล่นก็ต้องเข้าใจตัวนักเตะนะครับทิ้งท้ายที่เรื่องราวของจอห์นนี่ อีแวนส์ที่ล่าสุดเจมส์ดักเกอร์ผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจากเทเลกราฟระบุว่ายูไนเต็ดอาจจะมองถึงโอกาสในการเซ็นเขามาเป็นผู้เล่นบวกโค้ชหรือว่า player coach ซึ่งเป็นบทบาทปัจจุบันของทอมฮัตเดิลสตันหรือว่าอีกมุมหนึ่งคือ ถ้าแฮร์รี่แม็กควายย้ายทีมเนี่ยจอห์นนี่เอแวนส์ก็อาจจะก้าวขึ้นมาเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวสำรองคอย standby ได้ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวของนักเตะด้วยนะครับว่าเอแวนส์ตัดสินใจอย่างไร เพราะว่าเวลานี้ก็มีเบอร์ลี่ที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกันครับ ในส่วนของขาออกนะครับฟาบริซิโอ โรมาโนระบุนะครับว่าแอนโทนี อีลังกาตรวจร่างกายกับฟอเรสต์ลุล่วงไปแล้วนะครับแล้วก็เตรียมจะเซ็นสัญญากับทีมเจ้าป่าในวันนี้ครับต่อจากดีลของอเล็กซ์เตเลสที่เพิ่งจะย้ายไปร่วมทีมอัลนาเซอร์ทีมของคริสเตียโนโรนัลโดที่ซาอุดิอาระเบีย ขณะเดียวกันนะครับทีมน่าจะต้องหาข้อสรุปนะครับเกี่ยวกับดีลของเฟร็ดในเร็วๆนี้รวมถึงขาออกรายอื่นครับทั้งแฮร์รี่แม็กควายและก็ดีนเฮนเดอร์สันเพื่อให้ทีมเนี่ยมีรายรับมากขึ้นแล้วก็ไปผลักดันดีลนักเตะใหม่โดยที่จะโล่งอกโล่งใจกันมากขึ้นกับกฎ Financial Fair Play ครับส่วนดีลขาเข้านะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังลุ้นลึกๆกับดีลของแฮร์รี่เคนครับทางไซมอนสโตนผู้สื่อข่าว tier หนึ่งของ BBC ก็ยืนยันนะครับว่ายูไนเต็ดไม่ได้มีแผนในการดึงเคนเข้ามาเสริมทีมในเวลานี้ครับหลักๆตามความเข้าใจของแฟนบอลก็น่าจะมาจากราคาของเคนที่ถูกตั้งไว้สูงเกินไปขณะเดียวกันครับทางดูกับแนทเองก็ได้มีโอกาสนะครับไปสัมภาษณ์ชาลีเอคเชร์ครับผู้สื่อข่าวสายสเปอร์จาก The Athletic นะครับที่มาทำข่าวที่ประเทศไทยก็คือได้สัมภาษณ์พูดคุยกันโดยตรงเลยนะครับซึ่งชาลีก็ให้ข้อมูลตรงกับสโตนตรงที่ว่าซัมเมอร์นี้โอกาสกับดิวเคนเป็นไปได้ยากมากๆนะครับแต่ก็บอกใบ้ว่าถ้าซัมเมอร์นี้เคนไม่ได้ย้ายนะครับทางชาลีก็ให้ข้อมูลครับว่ามีโอกาสเหมือนกันนะครับที่ยูไนเต็ดจะลุ้นคว้าเคนไปแบบฟรีๆหลังจากหมดสัญญาในปีหน้าครับขณะที่คิเลียนเอ็มบัปเป้ครับที่มีข่าวว่าอัลฮิลาลทีมในซาอุดิอาระเบียยื่นข้อเสนอไปที่259 ล้านปอนด์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับเป็นสัญญาระยะแค่1ปีแล้วก็ทางปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ตอบรับไปแล้วนะครับเพราะว่าโอ้โหยื่นมาสูงขนาดนี้แต่ว่าตัวของเอ็มบัปเป้เองเนี่ยก็ยังไม่ได้รับทราบแล้วก็เต็มใจย้ายทีมนะครับแต่ว่ามีข่าวเพิ่มเติมมาว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยตกลงสัญญากับเรอัลมาดริดไว้ล่วงหน้าตอนปี 2024 แล้วด้วยนะครับ แต่นั่นคือเรื่องราวที่เกี่ยวกับอัลฮิลาลเอ็มบัปเป้ปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็เรอัลมาดริดนะฮะ ทางสโตนยืนยันนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้มีแผนสำหรับดีลเอ็มบัปเป้เช่นกันและเหตุผลก็ตามที่แฟนบอลเข้าใจเช่นเดิมครับก็คือว่าราคาของท่านประธานเป้เนี่ยสูงมากนั่นเองครับฉะนั้นตัดทั้ง2ดีลนะครับทั้งแฮร์รี่เคนแล้วก็เอ็มบัปเป้แล้วก็มองถึงนักเตะใหม่ที่มีความเป็นไปได้กับสถานะทางการเงินของทีมในเวลานี้นะครับและแน่นอนนะครับว่าเราจะทิ้งท้ายคลิปนี้ด้วยความคืบหน้าของดีลราสมุสฮอยลุนศูนย์หน้าจากอตาลันตาหลายสื่อรายงานค่อนข้างจะตรงกันนะครับว่ายูไนเต็ดใกล้จะยื่นข้อเสนอแรกเข้าไปภายในสัปดาห์นี้ครับแต่ว่าประเด็นที่น่าสนใจก็คือล่าสุดโรมาโน่รายงานว่าอตาลันตาครับใกล้ปิดดีลเอลบิลาตูเร่ครับศูนย์หน้าจากอัลเมเรียทีมในสเปนนะครับมาเสริมทีมนะฮะโดยที่บิลาตูเร่เนี่ยเป็นศูนย์หน้าวัย 21 ปีนะฮะ ซึ่งก็เชื่อกันว่ามีโอกาสสูงที่ทางบิลาตูเร่นะครับจะเป็นตัวแทนของราสมุสฮอยลุนครับอีกทั้งตัวของทางฮอยลุนเองเนี่ยแม้ว่าจะมีปารีสแซงต์แชร์กแมงมาสนใจก็ตามทีนะฮะแต่ว่าเจ้าตัวเองก็ตกลงรายละเอียดส่วนตัวกับยูไนเต็ดไปก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับและตัวของฮอยลุนเองก็ชอบทีมปีศาจแดงอยู่แล้วเป็นการส่วนตัวด้วยนะครับฉะนั้นเบื้องต้นน่าจะอยู่ที่การเคาะราคากันระหว่างยูไนเต็ดกับอาตาลันตาซึ่งตอนนี้ผู้สื่อข่าวสายสโมสรครับเช่นพอลเฮิร์สที่หนึ่งจากไทมส์หรือว่าเจมี่แจ็กสันนะครับ tier 3จากเดอะการ์เดียนก็เริ่มรายงานข่าวออกมาจากฟากสโมสรครับว่ายูไนเต็ดเนี่ยไม่พร้อมจ่ายค่าตัวถึง 60 ล้านปอนด์สำหรับดีลของฮอยลุนนะซึ่งก็ตีความได้ว่าสถานการณ์ในดีลตอนนี้อยู่ในระหว่างการต่อรองราคากันแล้วครับโดยที่ยูไนเต็ดเนี่ยใช้สื่อหรือว่าใช้ผู้สื่อข่าวสายสโมสรเป็นส่วนช่วยในการกดดันอตาลันตานั่นเองนะครับส่วนในรายของโซฟิยันอัมราบัตครับกองกลางจากฟิออเรนติน่านะครับมีความคืบหน้ามาจากอัลเฟโดเพดูล่าผู้สื่อข่าว tier 3จากสปอร์ตอิตาเลียนะครับที่ระบุว่ายูไนเต็ดเนี่ยมีการติดต่อกับทีมงานของนักเตะแล้วก็ทราบข้อมูลมานะครับว่าดีลอาจจะจบได้ที่ค่าตัวราว 18-21 ล้านปอนด์รวมโบนัสแล้วก็น่าจะอยู่ที่ 25 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับแต่ก็อย่างที่ย้ำว่าดีลของอัมราบัตเนี่ยอาจจะต้องหมายถึงการปล่อยมิดฟิลด์รายหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นเฟร็ดหรือว่าสกอตต์แม็กทูมินีออกไปจากทีมด้วยนะครับอัมราบัตเนี่ยเหลือสัญญากับฟิออแค่ปีเดียวครับฉะนั้นเนี่ยราคาก็ไม่สูงมากแล้วครับแต่เวลานี้ครับทั้ง2ดีลครับทั้งฮอยลุนแล้วก็อัมราบัตมีแนวโน้มที่ดีมากๆนะครับสัปดาห์นี้นอกจากทีมจะลงเตะ pre-season ที่สหรัฐแล้วนะครับข่าวการย้ายทีมก็น่าจะเข้มข้นมากขึ้นยังไงก็อย่าลืมติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ และช่วงนี้ท่านใดที่สนใจลงโฆษณารายการ 5 นาทีปีศาจแดงนะครับแล้วก็ Transfer Center Live 2 รายการนะครับเรามีราคาสุดคุ้มพิเศษครับ แอดไลน์มาได้เลยที่ @talktonat หรือว่า inbox มาที่เพจก็ได้นะครับแล้วก็ช่วงท้ายขอบคุณเช่นเดิมครับสำหรับการสนับสนุนครับการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็รับชมคลิปนะครับทั้งหมดเลยครับเป็นกำลังใจอย่างยิ่งครับให้กับผมแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณเมล็ดฟักทองตรามือ และซูซูกิ